เอามาจากโคราช
กูมาบักไก่นั่นสูไปแต่ซ้ำบัด สวัสดีจ้าพี่น้องบ้านกกมะค่า
แม่ยังโกบะค่ะ
ฮะ
แม่ยังโกบะค่ะ
เอาก็บ้านกกมะค่ากับบ้านผัวกูอยู่นี่มึงรู้จัก
คุ้มโกบะค่ะ
เออ
อำเภอร่องคำ
กะมูซีนี่เด้ผัวกูรู้จักดิ
ผู้ใดล่ะผัวเจ้าใหญ่
ผู้ใหญ่ถาวรนี่นี่ ถาวรกมลแสน
เจ้าคือกินของแปลกแต่ผู้ใหญ่
เว้ยตัวน้อยๆหลอดๆนึงแม่ดำๆกูมักสเปกกู
เนี่ยคนแรกดิ
แล่นคุกกับพระท่านเนี่ยแหละ
เนี่ย
เออ
เป็นหยัง
หรือว่าพี่วอนของน้องๆ
โอ้ยพี่วอนของน้องๆคนนั้นคือเอาชื่อกันแต่
ป้า มือนี่นะ
เป็นหยัง
ติดกล้องพร้อมตัวนี่
เอาติดตัวพี่น้องผู้ใดก่อเหตุเหตุแนวพอดีถ่ายรูป
เขาเอิ้นกล้องหยังก่อน
กล้องวงจรปิด
อ้าวนั่น มันจะไปจับได้เหรอ คันว่าสิปิดก็จะกินมันติดหาที่แตกยังบัด
มัน
กล้องวงจรเปิด
เป็นชื่อมันเป็นชื่อ กล้องวงจรปิด
โอ้ยหาขวาคนผู้ใดตั้งว่ากูเงินไหล กล้องวงจรเปิดกับเขาว่าเนี่ย คันไปปิดไว้มันจะไปเห็นที่หยัง
โอ้ยพวกหน้าพวกหลังเราใหญ่จะ
เอาว่าซื่อๆทางข่อยมาไกลไกลแต่ขออยากได้เสื้อของอร่อยดี
อยากได้เสื้อ
แม่น
ไปซื้อเลย
ไปซื้อ
ซื้อครบ199 บาทแถมแก้วน้ำพร้อมไปขอเสียเพิ่นน้ำเอา
ที่ไปหาซื้อยากยังข่อยมาของฟรีไหม
โอ้ยเนี่ยเขาใหญ่ถาวร
อันเดี๋ยวจะให้ผัวกูไปซื้อให้ดอกไปซื้อให้เจ้าตัวได้แล้วผัวน่ะหาผัวขา แล้วที่เราก็เดินทางมาจากโคราชไกลไกล
มาจากอำเภอไหนใหญ่
มาแต่อำเภอเสิงสางโคราช
ขอสิแกล้งคนนะ
แม่นอันนี้ไม่ใช่มอดเด็กไม่ใช่มอด
อุ้ยตียังหมอดยังคือเถ่าเนี่ย
มึงมากูเท่าไปขาพ่อมึงถิ่มที่ไหน
พอกูตายแล้ว
ว้าวมาหาตีกูนะกูนี่เท่ากูเดินทางมาไกลกูก็เมื่อยก็แห้งแล้ว
เออ
ทะเลาะกับแม่ค้าอยู่ข้างทางกูก็ทะเลาะมา
ไปทะเลาะกับเพิ่นให้หยัง
พอทะเลาะจะไหนกูหิวเขาว่าตายเขียนไปว่า ข้าวราดแกง
ไปจะซี่ไปสั่งกินเลยที่ละมีอาหารหลากหลาย
ก็สั่งแล้วมันไม่ได้ข้าวราดแกง
มันได้หยังกันน่ะ
มันได้แกงราดเข่า
แบบไหนครับแบบไหน
เถียงกันกับกูอยู่นั่นเอาไปมากูบ่กินแม่มันหรอกบ่ได้ตามสเปคกูบ่กิน
เพิ่นเฮ็ดแบบไหนจังบ่ถือสเปค
มันบ่ถึงแล้วเนาะก็สั่งข้าวราดแกงไปเอาแกงราดข้าวมาให้กู
โอ้ยใครแม่นข่อยสิควงให้ซะดอกเว้ย
ความแม่กูบ่กินปิดตากูแล้ว ก็เลยไปเข้าเซเว่นพี่น้อง
เป็นหยังอีก
เข้าเซเว่นไปซื้อข้าวกล่องกล่องหนึ่ง
เออ
พอจะไปคิดตังค์นั่นน่ะ
เป็นหยัง
อีพนักงานเซเว่นขายสิขายมอเตอร์ไซค์ให้กูอีกแล้วบัด
ขายมอเตอร์ไซค์ยังไงเดี๋ยวนี้
เออ
เซเว่นเขามาขายมอเตอร์ไซค์
ว่างปั๊บมีตังค์ปั๊บเวฟไม่ข้างบัดบัด โอ้ยกูมีแล้วขี่บ่เป็นพ่อมีดาเอ้ยกันดอก
อันเวฟน่ะมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ มันเป็นการอบ
บัดนี้เพิ่นในอหย่างกูเพิ่นนั่งกินเคาน์เตอร์อยู่ อันประตูเพิ่นก็เลื่อนเองเนี่ยจักบ่มีผู้ใดเข้าดอกมันเลื่อนเองตั้ง
เออ เออ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเซเว่นค่ะพะนะทางบ่มีผู้ใดจักคน อะกูก็งงอยู่อหย่างวะสะดอก
มันเป็นหน้าที่ของเขาอุ้ยบอกไปตัวทีมตัวแดนไม่เจ้าสะดอก
มันเป็นหน้าที่เขา ยาวอย่าเข้าไป
ไม่ยัง
ไม่ได้เสือกมันเป็นหยัง
ไม่ยัง
คอยว่าสิมาสมัครจะได้คอยเห็นยิ่งใหญ่อลังการใช้แล้วเกินสาวน้อยเพชรบ้านแพง
หัวหน้าตัวเห็นไงตัวปีนี่
นั่นเนี่ย
ทุ่มทุนสร้างเพื่อให้ถือใจพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องทั้งลองคำเก็บมาเลยนี่มักแบบไปจัดให้
นั่นแล้ว
เออ
เอาผู้เฒ่าไว้จะคนไง
เอาไปอย่าง
เอาไว้แสดงนะ
อู้ขี้ขั้นปัว
มันไม่ได้ปัวยากปานนั้นความสามารถคอยหลาย
เจ้าเห็นอย่างไร
ไว้ร้องเพลงก็เป็นเด้
เต็มแล้วครับ
เนี่ย
นักร้องเห็นว่าร้องเพลงหนึ่งสามคนสี่คนเห็นป่ะ
เอากูเล่นดนตรีก็เลยกูตีฉิงเป็นติ
ว้าดี ดีแล้วแต่จะมีก็เด็ด
โอ้ยน้องเฮ็ดอย่างน้องบาดเอาจังสิซะ
แต่ว่าขาดอย่างหนึ่งอยู่
อีหยังล่ะ
เดี๋ยวนี้นั่นก็คือบ่มีผู้พากเรื่องให้
บ่มีผู้พาก
เราต้องการนักพากย์ เจ้าภาคเป็นบ่
เอาผัวกูได้ว่าดีดีเลย
บางไหน
พ่อใหญ่ถามว่าน่ะโอ้ยอีผากมึงเอ้ยบัด
อันนั้นเขาได้เจ้าเท่านั้นน่ะ
ตี ภาคนั่นไหนน่ะ
ภาคหนังภาคหนัง
ภาคหนัง
เอาแบบเสียงในฟิล์มแบบ entertainment หน่อย
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่น
เสียงอะไรเนี่ยจริง
ฮะ
เสียงนี่จริง
เอาก็เสียงนี่ดีนะ
พากมันคือพากคือกันแก
บ่คือเนี่ย
เอาแบบเป็นสารคดีหรือนิทานสักเรื่องหนึ่ง
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่นภูมิใจเสนอ ละครเรื่องนี้ ถ่ายทำอยู่ที่แอฟริกาใต้ณลุ่มน้ำป่าอเมซอน
อุ้ยหนังสารคดี
ยังมีฝูงกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่งซึ่งยังหลงเหลืออยู่เพื่อที่จะขยายพันธุ์ หน้าแล้งก็จะหากินอยู่ตามภาษาของกอริลลา หน้าฝน เขาก็จะอยู่
เอาไปยังบัตรในบัตรได้สูง
นายสมบัติพิลาจันทร์ หรือ แหลมทองการแพทย์ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2492 สิริอายุ 75 ปี ในขณะที่เขายังอยู่ เขาเป็นคนที่น่ารักต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ เขาเป็นคนที่น่ารักและน่าเอ็นดูมาก
แม่มึงจี
แม่มึง
ไปอ่านประวัติที่ไหนกูว่าได้ตายอุ้ยคอยว่ามันอยู่เขาหัวกัวสันมาเลย
ว้า มันคือหงอคงแต่จัว
เนี่ยกูว่าท่านได้ว่านี่เฮ้ยยาย
ฮะ
ว่าท่านได้ว่าเขาหัวกว่าสั่นซื่อ
เอามันคืออีหลีแท้
คือหยังก่อนคือหยังก่อน
หงอคงไง
ว่าคงคือหยังเฮ้ย
กะลิงนี่แหละ
ไปอ่านประวัติได้จังได
ฮะ
ไปอ่านประวัติได้จังได
โอ้ยแหลมการแสดง
ว่ามันม่วนแท้ติ
ไม่หยังมึงถืออยู่หันไม่หยังน่ะ
ใส่
ถืออยู่หัน
แม่ที่ตีหัวคนเลย
ปีมาดิ ปีจะไหนมันก็เป็นคุณแท้
พี่ว่าพี่มาได้นี่แหละ
คันให้กูเป้านี่สามชาติเท่านี้กูยางเซ่แล้วเนี่ย
เอากูลงแน่ไปเอากูขึ้นมา
แต่เขาขึ้นสูงกว่า
คือเราลงมาได้บัด
บอนหาแมวที
มึงก็บอกเกาะข้านลงโหลดโดดงานนั่นงานนี่ไปโหลดจังลงไง
กูย่านกูตกเอ้ย
มานี่ลูกมาเคลียร์กันลูกเจ้าก็ค่อย เจ้าสิมาเคลียร์อีหยังคอยไปว่าออกไปคือการแสดงทั้งนั้น
การแสดงมันก็เป็นเรื่องที่บ่ดีมันให้ร่างที่บ่ดีกูจักความว่า
เจ้าย่านตายอยู่ดิ
ไปหลายวงแล้วมันคือสัวแท้
อายุ75 ปี คอยไล่บ้างนี่เจ้าสิอยู่ได้อยู่2 ปีอยู่เด้
ไหว มันเป็นแต่แตงที่พอนี่พอนี่น่ะ
เอาพ่อท่านแล้วนะมันคือพ่อกูไหม จังไหนจังมาใส่แต่อารมณ์แท้เจ้าอยู่คุณเจ้าก็ใส่อารมณ์ก็ข่อยเจ้าข่อยจำได้อยู่ตลอดข่อยมาอยู่นี่ข่อยก็มาเจอเจ้าใส่อารมณ์ไป
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
สิเฮ็ดจังไหนนั่นไปเอาเงินน่ะ
เอามาขังใส่กันพอแห้งมันจะมาหาพิกันเลย
พ่อแม่งตีกวนมา
ไว้ ข่อยว่าได้ว่าหมานี่
คุณน่ะนักดนตรีว่าให้หมู่ข่อยน้ำแน่อยู่นะ
ไม่เผาๆเนี่ยเพิ่นอยากเบิ่ง
อันผู้ถามหาไม่ใช่หนูว่าเขาแรงหรือว่าหรือ
เว้ยจักสิเบิ่งหม่องไหนเว้ยบ่มีเป็นตะเบิ่งหรอก
โอ้ เข้าเพียงนะมา
อันผู้เอามาให้น่ะก็มีแต่ขาบังไฟเว้ยนั่นน่ะ ไปเรียนอยู่ไสก็มีแต่สู้
เอาบ่สู้มันได้ขึ้น
เอาจังสิยายแหลมฉากนี้ข่อยบ่เล่นน้ำเจ้าก็ได้มื้ออื่นเจ้าอย่าออกมาฉากนี้ ถ้าเจ้าจะใช้อารมณ์ก็ข่อยข่อยเศร้าข่อยบ่เล่นกูบ่เล่น
มอด
เอาผู้ใดสิเล่นตลก
บ่ผู้ใดภาคดีภาครถ
เอาเพื่อ
อย่ามาถือใส่กันนะ
มึงนั่งกูมาหาแม่มึงติ กูมาอยู่สาวน้อยก็นั่งกูมา
มาก็นั่งรถคนละคันได้ล่ะ
กูก็มึงมาต้องพบกันเลยต่อไปมึงจะเป็นแบบนี้
ว่ามึงสิเป็นบ่
เอาที่ละ
เออ
ไปเป็นไปตายไม่ต้องเบิ่งกัน
พออ่ะเอาผู้เจ้าสิมาเล่นนี่มาผิดกันยังไงผู้ใดสิมาเล่นตลกไอ้ไฟฮะเนี่ย
พี่น้อง
เอาสักนั่ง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 ใจเย็นใจเย็น
มาให้กูบายจะบายนะ
แม่งก็สิป่วยไข่ซักงอกๆจนเหมารถหาขั้นแต่กูไปเอากูมาเบิ่งมึงกูก็สิบ่มาเบิ่งมึง
ไปหมดไป
แต่ว่ากันกูไข่ไปเบิ่งกูแน่
คันแม่งคอยขับสิบล้อคือกันคันเห็นเจ้าอยู่ข้างทางคันรถคอยสิไปตำคอยสิเช่าหางรถ
ไว้กูก็สิตามรถมึงเลยแล้ว
เป็นหยัง
กูไม่อยากตำ
กูสิห้องเอาเงินมึง
ไปหมดไปกันว่ากันไป
เอ๊ะลูกสม
นี่ เอาเรียนพ่อเรียนเขาจะ
ตามพ่อกูอีก
บอก แค่หมดนี่ไปหมดไป
ไป ให้ไกลที่สุด ที่จะไปได้
ทำไม
ไอเวล
แน่ อย่าไปหาซาลูกซาเตาเรียนเรื่องหยังก็ว่าได้
อย่าว่าซ่า
ไม่หยัง
อะไร ซื้อแม่กู
ปาดลูกไม่ใช่ซาตัวไหนว่าน้ำกันตังโดนตังนี้ เจ้าเรียนเรื่องหยังพ่อ
ฮะ
เรียนเรื่องหยัง
พระพีมาอะไร
พระอภัยมณี
ใช่แล้วสิ
เอาตอนนี้มานั่งอยู่ริมชายทะเลกันมาเป่าปีหาคนรัก
ใช่ทะเลแม่ลูกตี้
นี่ไหนจ้ะน่ะ
กลางห้าง
สมมุติ เอาเป่าหานั่งเอกออกมาผีเสื้อสมุทร เอาเป่าปีไปเนี่ย
เล่นยากมากเนี่ย
ไม่อย่างเจ๊จะไปสุกเป่าบ้างที่ล่ะ
นะ
เป่า
น้ำบ่ไหล ขั้นมองไหลกับประตูบ่มีก่อน สร้างห้องน้ำไว้อ้อมวัดอยู่ แล้วเบิ่งเข้าไปในห้องน้ำตดซื่อๆประตูกับฟงออก
โอ้ประตูรีโมทบ่เหรอ
บ่
ไม่หยังขนาด
มันบ่มีก่อน
ห่วย
เศร้าเลยนะ พระเจ้าแหลมคือตายตลอดแล้ว
เพราะยังแหลมตายนั่งโค้งโม่หมาอยู่นี่ดิ
ตามึงมีคนน้อยบอกอีปอบ
เอา
ตายแม่งสิกูนั่งโจโก้อยู่นี่
ตา
ป่าไปมานี่
ผู้ใดเป่าปี
เล่านี่ล่ะเป่า
ใส่ปี
นี่เลย
เอ้ยจังบ่เห็นอย่างบ่เบิ่งมื่นตาเบิ่งเนาะ
มึงว่ามันว่านอนสติ
บ่มื่นตาเบิ่งปีอะไรมันบ่เป็นปีตัวนั้น
ไม่หยังกันอ่ะ
บังซ่าตัวนั้น
ห่วยพวกกลับมาเองเด้อมือนี่เด้อมาได้มาสัวกลับมา
ไปหาเป่าปีออกให้คนเบิ่งยัง
กูกระเป๋าน้ำมันมีบังซ่านี่นะ
จังสี่หรอกการเป่าปีของพระมานี่เนี่ยคือเป่าหรอกคนสิหลงม่นต์มานั่งเอกของยังกลับมาแล้วมาแล้ว เอาเจ้าเป็นผู้ใดล่ะยาย
ไป
เจ้าแล้ว
กูสิดึกมีที่โตไปนี่อยู่
ไม่หยัง
มาย้ายยังไงตั้งแต่เขาก็กูเขาก็ยังบ่กล้าตายอยู่หัน
ผู้ใด
นั่นเด็กโคโซอยู่หัน
บ่ตายแล้วว่าจะตายพ่อมึง
ตายแล้วไปสงครามตายแต่ห้อยห้างแล้ว
พ่อมันตาย
ตายแต่ห้อยห้างแล้ว
ให้อีกก้อน
ไอ้เฮ็ดหยังอีก
สร้างกล่องสอยดาว
ไปสร้างคน
ตั้งพระเจ้าเห็นยัง
จับเบิร์ด600
ไปบอกมึงไปจับ
จับขึ้นมาเจ้าได้รางวัลใหญ่มาสัตว์
ได้อีหยังล่ะ
ในตู้เย็น
ได้รถ
เอาดีใจตัวได้รถอ่ะ
รถดีไหม
เป็นรถดี
มาร้านกรรมการเนี่ยเจ้าตู้เย็น
คือหูจักว่าลานกรรมการ
บอกกันเนี่ยเอาหลอดชิ้นน้อยๆเอาหลอดชิ้นน้อย
อ้าวกันบอกกันซ้ำว่าอย่างนี้น้องก็เอาหน่อยก้อนละบัดนี้
ๆยันอยู่ เอาสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอร่องขุ่นครับ
ลองคำลองคุณน้ำท่วมยุบนน่ะ
ร่องยางก่อน
บอกกรรมการเพื่อนแล้ว
บอกว่า
มันบ่ถ่วมตะลองขุนบ่ถ่วมแต่เชียงราย
ท่วมใส่สนะ
เดี๋ยวนี้กรรมการเปิดลำพูไว้น้ำไหลท่วมดังหางเคียงทุนหาซาลาเนี่ย มาปิดให้แน่หีหัก
ผู้ใหญ่บ้านปิดแล้ว
ปิดแล้วตี
ปิดแล้ว
หีหางเคียงจืดมาหรอ
หางเคียงกันตัวหมอลำมันดี ให้เห็นอย่างกันแล้วก็รอดแต่กันหน้าน้ำท่วมเชื่อ
จักให้ก็ให้แต่ความเก่า
ให้ก็
ให้ความเก่าให้แบบไหนก่อนให้ความเก่าให้แบบไหน
ให้มีจังหวะจาโคนได้ไหม
เอาให้ให้เบิ้งลูกผู้ให้
เอาให้มีจังหวะดูเอา
เออ
ให้ให้เบิ้งเนี่ย
ตัวอย่าง
ให้จังหวะมีจังหวะให้แบบไหน
ฮือฮือฮือกำลังฮือฮือฮือ นี่นะ ทุกแห่พ่อมึงไปเผาบ่
เอาให้มีจังหวะเนาะ
ว่าอย่างก็พอได้เว้ย
นี่นะบักมหาโจร
เอา
ไม่
โอ้เจ้าเป็นไผ
ไปเป็นแก้วนามา
แก้วนามา
เอาเจ้าไม่เห็นผมนามา
โอ้ยไปเดี๋ยวว่าขอว่ามันกินตลาหากินคน เรื่องอย่างเพื่อนโอ้ยนี่ที่มองสังเกตว่าแก้วนามาเอาเป็นผู้จังซี่ดิ
แมน
เจ้ามาพี่เลี้ยงเขาเรียนเรื่องพระไพมานี่เลยครับ
เอา
มันคนละเรื่องแล้ว
พระไม่ต้องขานั่งผีเสื้อสมุทร
เพราะอะไร ต้องเล่นแก้วนามากูเท่านั้น พระปิ่นทอง เสด็จพีปิ่นทอง
กูบ่แม่นปีนทอง
มึงสิเป็นปิ่นทองบ่
กูจะเป็นสีทน
เป็นปิ่นทองบ่
ฮะ
เขาต้องเอาความรักให้เขาว่ามันโซเมียนมาปาดข้อเขาจะสิเพราะอะไร
เอานั่งหาพระปิ่นทอง
ต้องแสดงถึงความรักร่างมีไปแสดงความรักต่อเขาสักว่า
เดี๋ยวพอ
นะ
มันเบิดพระเอกเท่านี้ทีเดียว
ไม่อะ
เอาคำว่าพระเอกไงนะ
เอาคันรับแล้วแล้วสิไม่ได้ทรงสการพอดี
มันมีผู้รองคือกู
นี่แหละพระปิ่นทอง
เออ
อันไหนเดินนางเลย
พระปิ่นทอง
โอ้ฮะ
ปิ่นทอง
เป็นหนังหนา
โอ้ยปีท้องคือดังแมบไป
ฮะ
อีดังเลยเนี่ย
เอ้าเอามา
ใส่เบิ้ง
บีบหนังมองกัน
เป่าเบิ้งดูปีน
แม่มา
โอ้ปาด
เมาไว้แท้
พระปิ่นทองขึ้นหน้าตารอเราคือกูเมาซ่า
ฮะโอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยหัวล้านไป
ให้กูตายผู้เดียวซะ
หักกับหักโคน
เดี๋ยวกูถามมึงไง
เป็นไง
มึงอาบน้ำบ่
บ่แล้ว
โคโลนหาซื้อมาใส่แน่
เงินมาตั้งแต่ออก
บ้าน
ปีน
อุ้ยเอาทานนี้เลยสิ
โอ๊ย กูมาเส้น ปีนฟังหนีเอาเลย
โอ้ยอย่าบอกไล่ออกสดได้ไหม
ว่า
เจ้าไม่เป็นพระเขาเรียนเป็นพระไพมณีเดี๋ยวนี้ตามหานางผีเสื้อสมุทร
เอาพระ เอาผีเสื้อสมุทร
เออจักไปสั่งยังไม่ได้บันดีก็ได้ว่าท่านจะมาที่
มันต้องพลาดมันออกเรื่องเก่า
เอาเจ้าหูเรื่องก็ดี
อุ้ยบ่
ภาคที่ท่านถูกฟังไม่ค่อยอยากฟังที่ท่านเรื่องนี้ใส่
ตอนนี้
โอ้ยมันต้องเอาภาษาไทยภาษาอีสานไปแล้ว
บัดนี้ขอนำพาพี่น้องมาพบกับนางผีเสื้อสมุทร นางผีเสื้อสมุทร